หก ผลไม้ดูแลหัวใจ หัวใจอุดตัน หัวใจขาดเลือด หัวใจคนเราครับมีสี่ห้องแบ่งเป็นซ้ายขวา โดยผนังของกล้ามเนื้อของหัวใจครับ และแบ่งเป็นห้องบนห้องล่างครับ โดยลิ้นหัวใจในทุกๆวันครับ หัวใจของเราจะเต้นประมาณแสนครั้งและสูบฉีดเลือดประมาณวันละ สองพัน แกลลอนครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชโจสุขภาพดีเราปั้นได้ ฟังคลิปนี้จนจบครับ คุณจะรู้ว่า หก ผลไม้ดูแลหัวใจ หัวใจอุดตัน หัวใจขาดเลือด ก่อนอื่นครับ อยากจะฝากให้ทุกคนครับ กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆเกี่ยวกับการลดน้ำหนักรวมถึงการดูแลสุขภาพครับ ทั้งทางเฟซทาง YouTube รวมถึงทาง TikTok ด้วยครับ ถ้าพร้อมแล้วครับ เราไปลุยกันเลยครับผม ผลไม้ครับ ส่วนใหญ่ครับจะช่วยบำรุงสุขภาพ และหัวใจของเราให้แข็งแรงครับ เพราะผลไม้หลายชนิดนะครับ เต็มไปด้วยสารอาหารครับที่สามารถครับช่วยลดความดันโลหิตสูง และรวมถึงครับคอเลสเตอรอลซึ่งครับสองอย่างนี้มีส่วนครับทำให้หัวใจของเรานะครับผมแข็งแรงรวมถึงป้องกันโรคต่างๆครับ เมื่อความดันรวมถึงคอเลสเตอรอลลดลงครับ ก็ทำให้ความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจและทำให้ลดการเสี่ยงโรคต่างๆได้อีกด้วยครับ หนึ่งครับทับทิมครับ ทับทิมครับเป็นผลไม้ที่รสชาติอร่อย หวานอมเปรี้ยว และครับเมื่อเรากินแล้วจะทำรู้สึกสดชื่นครับ ยังเป็นผลไม้ที่ มีประโยชน์เพราะอุดมไปด้วยวิตามินซีสูง และมีสารต้านอนุมูลอิสระมากมายครับ จึงมีส่วนช่วยป้องกัน ไขมันชนิดเลว โดยจะทำหน้าที่ครับกำจัดไขมัน และอีกทั้งครับยังช่วยยับยั้ง การออกซิเดชันของไขมันเลว จึงทำให้ไขมันเลวครับไม่สามารถเกาะผนังเลือดเราได้ครับ รวมทั้งมีโพลีฟีนอลและแอนโทไซยานินครับ จึงมีส่วนช่วยต้านอนุมูลอิสระได้เป็นอย่างดี ยังมีสรรพคุณครับเป็นยารักษาโรคต่างๆ บำรุงหัวใจ ลดการอักเสบ ป้องกันโรคอัลไซเมอร์ ป้องกันโรคมะเร็งต่างๆ ลดน้ำตาลในเลือดอีกด้วยนะครับ เพื่อนๆทุกคน สอง แอปเปิลครับ มีความเชื่อกันว่าการกินแอปเปิลวันละหนึ่งผลครับ สามารถช่วยให้เราไม่ต้องไปหาหมอ การกินแอปเปิลไม่เพียงแต่เป็นวิธีที่ดีการเพิ่มไฟเบอร์ให้กับระบบการขับถ่าย และยังเพิ่มสารอาหารให้แก่ร่างกายครับ ซึ่งมีทั้งใยอาหารที่ละลายน้ำและไม่ละลายน้ำครับ มีสารต้านอนุมูลอิสระทั้งฟีนอลิกและสารฟลาโวนอยด์ครับ โดยเฉพาะครับที่เปลือกการกินอาหารครับที่มีใยอาหารสูงๆก็จะช่วยลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลครับ รวมถึงครับช่วยป้องกันโรคนะครับที่เกี่ยวกับคอเลสเตอรอลครับ โดยเฉพาะหลอดเลือดอุดตันครับ ลดการข้ออักเสบ ลดน้ำหนัก รวมถึงช่วยดูแลผิวพรรณและรวมถึงป้องกันมะเร็งต่างๆครับ แนะนำให้กินแอปเปิล วันละ หนึ่งถึงสอง ลูกครับ เพื่อจะได้ประโยชน์ที่สูงสุดครับผม สามครับ สตรอเบอรี่ครับ เป็นผลไม้ขนาดเล็กทรงกลมปลายแหลมครับ ผลแก่มีสีแดงรส ผลแก่มีสีแดงรสชาติเปรี้ยวอมหวานครับอุดมไปด้วยวิตามินและธาตุและสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพของเราสตรอเบอรี่ครับมีวิตามินซีสูงและเป็นแหล่งของโฟเลตโพแทสเซียมแคลเซียมแมกนีเซียมแมงกานีสและฟอสฟอรัสครับสตรอเบอรี่ครับช่วยในการทำงานของหัวใจเราด้วยช่วยลดการอักเสบและช่วยในการทำงานของหลอดเลือดซึ่งครับช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจครับรวมถึงนะครับผลสตรอเบอรี่ถือว่าเป็นผลไม้ครับที่มีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากครับจึงช่วยลดความเสี่ยงครับของการเกิดโรคหัวใจและรวมถึงหลอดเลือดรวมถึงโรคความดันครับยังช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดของเราให้คงที่ช่วยน้ำลดน้ำหนักและก็เสริมการทำงานของสมองบำรุงสมองป้องกันโรคมะเร็งอีกด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคน สี่ ฝรั่งครับฝรั่งครับเป็นผลไม้ยอดนิยมของคนรักสุขภาพทั้งมีรสหวานกรอบอร่อยครับหาซื้อง่ายราคาไม่แพงครับนอกจากนั้นครับฝรั่งยังถือเป็นผลไม้ที่ขึ้นชื่อว่าช่วยดูแลสุขภาพครับเพราะมีวิตามินซีที่สูงกว่าส้มถึงห้าเท่าครับแคลอรี่ต่ำน้ำตาลน้อยมีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้แก่ร่างกายลดไขมันในเลือดรวมถึงช่วยดูแลหัวใจของเราให้แข็งแรงครับช่วยลดการอักเสบและช่วยในการทำงานของหลอดเลือดซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจดูแลผิวพรรณ ป้องกันมะเร็งอีกด้วยดูแลสายตาของเราด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคน ห้า กล้วยหอมครับเป็นผลไม้ที่กินง่าย รสหวานทานอร่อยครับเพราะว่าในกล้วยหอมครับมีวิตามินและแร่ธาตุอีกหลายชนิดที่ดีต่อสุขภาพของหัวใจอีกทั้งครับยังมีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจได้อีกที่สำคัญครับมีเบต้าแคโรทีนครับที่อยู่ในกล้วยหอมมีส่วนช่วยบำรุงเลือดให้แข็งแรงครับอีกทางหนึ่งกล้วยครับก็ยังช่วยลดความเครียดทำให้นอนหลับได้ง่ายด้วยนะครับบำรุงกระดูกและดูแลสายตาของเราดูแล ลำไส้ดูแลระบบการขับถ่ายครับป้องกันมะเร็งอีกด้วยให้กินวันละหนึ่งลูกครับเพราะว่ามันมีปริมาณน้ำตาลที่เยอะเหมือนกันครับให้กินพร้อมกับหลังอาหารเช้าเลยได้ก็ดีนะครับผม หก ส้มโอครับส้มโอครับจัดเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์หลากหลายอุดมไปด้วยวิตามินซีซึ่งมีสารต้านอนุมูลอิสระในปริมาณที่สูงครับและมีวิตามินและธาตุสารอาหารที่เยอะมากๆครับจำเป็นต่อร่างกายหลายชนิดทั้งวิตามินซีโพแทสเซียมและใยอาหารครับคนที่ กินส้มโอเป็นประจำครับจะทำให้คอเลสเตอรอลชนิด ไม่ดีในร่างกายของเราลดลงรวมถึงไตรกลีเซอไรด์ที่ลดลงไปด้วยครับส้มโอครับยังมีส่วนครับช่วยในการลดไขมันในเลือดครับซึ่งเป็นตัวการครับที่ทำให้เกิดหลอดเลือดและทำให้เกิดโรคหัวใจได้อีกด้วยนะครับยังช่วยขับพิษออกจากตับ ช่วยโรคเบาหวานรวมถึงโรคความดันมะเร็งและก็ดูแลสายตาของเราแก้ท้องผูกเพราะมีกากใยที่สูงและมีรับเป็นผลไม้ที่มีโพแทสเซียมที่สูงครับช่วยดูแลหัวใจของเรา ให้หาผลไม้เหล่านี้มากินครับแต่คนครับที่เป็นโรคไตไม่ควรกินกันครับและก็ควรกินผลไม้ให้หลากหลายด้วยนะครับผมเราจะได้รับสารอาหารต่างๆที่ช่วยดูแลหัวใจรวมถึงสุขภาพของเราเลือกเป็นผลไม้หวานน้อยด้วยนะครับจะทำให้น้ำตาลในเลือดของเราไม่สูงจนเกินไปนะครับผมเดี๋ยวผมโค้ชโจจะสรุปให้กับทุกคนครับหนึ่งครับคือทับทิมครับสองคือแอปเปิลสามคือสตรอเบอรี่ครับสี่ครับคือฝรั่งครับห้าคือกล้วยหอมครับหกคือส้มโอครับทุกคนถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดสี่เหลี่ยมเก็บเอาไว้ดูได้ครับเพื่อจะไม่ได้พลาดวิดีโอดีๆกันครับและมาเจอกันใหม่กับช่องโค้ชโจสุขภาพดีเราปั้นได้ครับใครมีปัญหาสุขภาพครับพิมพ์ใต้คลิปนี้เดี๋ยวผมโค้ชโจจะมาตอบให้กับเพื่อนๆทุกคนครับผม แล้วใครนะครับผมที่อยากดูแลสุขภาพแต่ไม่รู้จะดูแลสุขภาพแบบไหนครับผมขอแนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้ที่มีสูตรถึงร้อยสูตรกันเลยครับมีสูตรป้องกันมะเร็งความดันเบาหวานโรคหัวใจบำรุงเลือดดูแลสายตาและดูแลทุกส่วนของร่างกายขับสารพิษออกจากร่างกายด้วยการปั่นน้ำผักผลไม้ครับรวมถึงดูแลผิวพรรณครับก็ยังมีสูตรลดความอ้วนสูตรต่างๆครับที่แนะนำสำหรับมือใหม่ที่อยากจะปั่นน้ำผักผลไม้ครับจนสามารถเอาไปปั่นดื่มได้แบบง่ายๆครับดูแลภายในแล้วครับเมื่อภายในดีแล้วครับภายนอกก็ต้องดูแลเช่นกันครับก็คือผิวพรรณของเรายิ่งเราอายุมากเท่าไหร่ครับความเหี่ยวย่นก็จะเริ่มมาครับเราจึงจำเป็นต้องดูแลด้วยการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลผิวของเราครับผมขอแนะนำครับชุดหน้าใสมีมาทั้งสบู่และครีมครับสบู่จะเป็นสูตรลดฝ้าหน้าเด้งส่วนครีมก็จะเป็นปรับสภาพผิวให้ใสครับใครเป็นฝ้าก็ใช้ชุดนี้ได้ครับที่ผมใช้ตอนที่หน้าโดนไฟครับผมก็ใช้ชุดนี้ดูแลผิวพรรณทำให้หน้าของผมหายด้วยการใช้ชุดหน้าใสนี้ครับปลอดภัยได้เลยครับรวมถึงการปั่นน้ำผักผลไม้ทั้งภายในดีภายนอกดีครับถ้าเกิดใครสนใจครับก็กดสั่งได้เลยนะครับเพื่อนๆทุกคน